สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันคู่ระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติโปแลนด์ในการแข่งขันคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศโปแลนด์เป็นเจ้าภาพค่ะ โดยผลปรากฏว่าทีมชาติไทยนะคะ เอาชนะทีมชาติโปแลนด์ไปได้ สามต่อสอง เซตค่ะ ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด เจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า และ สิบห้าต่อสิบสอง ค่ะ ส่งผลทำให้ทีมชาติไทยนะคะ ได้คะแนนในการแข่งขันครั้งนี้แล้วค่ะ เราได้มา สอง คะแนนนะคะ รั้งอันดับที่ ห้า ของกลุ่ม C ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยด้วยนะคะ ที่สามารถเก็บชัยชนะแรกในการแข่งขันคัดโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ ได้เป็นที่เรียบร้อย และยังเป็นการชนะเจ้าภาพด้วยนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์เกมในวันนี้กันสักนิดนึงนะคะ ต้องบอกว่าเกมในวันนี้นะคะ สาวไทยของเราเริ่มคืนฟอร์มแล้วค่ะ ทุกๆคนเล่นได้ดี ทุกๆตำแหน่งเล่นได้ดีมากนะคะ โดยเฉพาะเซตแรกเนี่ย เราจับบล็อกโปแลนด์ได้หลายแต้มเลยนะคะ ในช่วงต้นเซต บวกกับโปแลนด์เองเนี่ยก็เสียเองเยอะนะคะ ในช่วงเซตแรกนะคะ ก็ต้องบอกว่าเหนือความคาดหมายมากๆเลยนะคะ ไม่คิดว่าเราจะได้เซตจากโปแลนด์ตั้งแต่เซตแรกเลยนะคะ แต่สุดท้ายนะคะ เราก็เล่นด้วยความสุขนะคะ แล้วก็เล่นกันเข้าขา ต้องบอกว่าวันนี้ทีมไทยของเราเนี่ยรับบอลเสิร์ฟได้ดีมากเลยนะคะ บอลแรกเนี่ยดีมากเลย ก็เลยทำให้เราเนี่ยเปิดบอลสูตรได้ พอเราเปิดบอลสูตรได้เนี่ยโปแลนด์ก็ตามเราไม่ทันค่ะ ทำให้เราชนะไปแบบสบายๆเลยค่ะสำหรับเซตแรก แต่พอมาเซตที่สองนะสิคะ สถานการณ์เปลี่ยนไปมากเลยค่ะ ต้องบอกว่าหนังคนละม้วนเลยนะคะ เพราะว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยแพ้ทีมชาติโปแลนด์ไปนะคะ แต้มขาดลอยมากๆเลยค่ะ ต้องบอกว่าเซตที่สองเนี่ยเราได้แต้มไม่ถึงสิบแต้มนะคะ เราได้แต้มไม่ถึงสิบแต้มค่ะ แล้วก็เซตที่สองเนี่ยต้องบอกว่าโปแลนด์เขาเสิร์ฟดีมาก เราเนี่ยไม่สามารถเปิดบอลแรกได้เลยนะคะ โปแลนด์เสิร์ฟมาเราเปิดไม่ได้ โปแลนด์เสิร์ฟมาเรารับไม่ได้ จนสุดท้ายทำให้เราทำเกมรุกไม่ได้ และโค้ชด่วนก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนตัวผู้เล่นสำรองลงมานะคะ เพื่อเป็นการแก้สถานการณ์ แล้วก็พักตัวผู้เล่นหลักไว้เลย แต่สุดท้ายค่ะก็ต้านทานความแข็งแกร่งของโปแลนด์ไม่ไหวจริงๆค่ะ บวกกับแรงเชียร์ของเจ้าภาพด้วยนะคะ ก็เลยทำให้โปแลนด์ชนะเราไปแบบขาดลอยมากๆนะคะ แต้มขาดมากๆเลย ยี่สิบห้าต่อเจ็ด ค่ะ ใช่ค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ยี่สิบห้าต่อเจ็ด จริงๆค่ะ ในเซตที่สองนะคะ ที่เราแพ้โปแลนด์ไป แต่พอมาในเซตที่สามนะคะ ก็ต้องบอกว่าเซตที่สามเนี่ยเราก็กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่เซตนี้ แต้มสูสีกันมากๆเลยค่ะ ต้องบอกว่าแต้มสูสีกันมากๆเลยนะคะ จนสุดท้ายในช่วงท้ายเซตนะคะ ที่โปแลนด์เสียเองเยอะ และเราก็เล่นดีมากๆนะคะ ในช่วงท้ายเซตเซตที่สาม จนทำให้เราสามารถเอาชนะไปได้นะคะ ต้องบอกว่าตัวเปลี่ยนเกมอีกคนหนึ่งเลยนะคะ สำหรับในเซตที่สามเนี่ยก็ต้องยกความดีความชอบให้กับวิภาวีเลยล่ะค่ะ ต้องบอกว่าถ้าได้ขึ้นตบทีไรนะคะ ก็เป็นแต้มทุกทีเลยสำหรับวิภาวีนะคะตบเป็นแต้ม ตบเป็นแต้ม หรือแม้แต่กระทั่งบางลูกนะคะ โชว์ skill การหยอดก็ยังได้แต้มจากโปแลนด์นะคะ ต้องบอกว่าเซตที่สามเนี่ยวิภาวีมาดีมากๆนะคะ ต้องขอชื่นชมวิภาวีสีทองเลยค่ะ สำหรับวันนี้เป็นตัวเปลี่ยนเกมอีกคนหนึ่งเลยที่ทำให้เกมวันนี้สนุก แล้วก็ทำให้ทีมชาติไทยของเราชนะไปได้ในเซตที่สามนะคะ แต่พอมาเซตที่สี่นะคะ ก็ต้องบอกว่าทีมชาติโปแลนด์เนี่ยเขาก็อาศัยลูกฮึดนะคะ อาศัยการตบที่สูงนะคะ การตบที่หนักหน่วงจากสตีเซียกนั่นแหละค่ะ ตัวตบหัวเสาของเขานะคะ ตัวบีหลังตัวเก่งของเขาเลย แต่ต้องบอกว่าเซตที่สี่เนี่ย ถึงแม้ว่าในช่วงต้นเซตแล้วก็ช่วงกลางเซตเนี่ย โปแลนด์เขาจะนำเราไปนะคะ แต่ในช่วงท้ายเซตค่ะ ทีมไทยก็ไล่มานะคะ ไล่มาจนเกือบทันแล้วค่ะ เกือบจะได้เซตที่สี่ไปแล้วนะคะ แต่สุดท้ายค่ะ โปแลนด์ก็อาศัยลูกตบที่หนักหน่วง อาศัยความสูงใหญ่นะคะ เอาชนะเราไปได้ในเซตที่สี่ค่ะ และในเซตที่ห้า เซตตัดสินนะคะ ก็ต้องบอกว่าทีมชาติไทยของเรากับทีมชาติโปแลนด์เนี่ย เบียดคู่คี่สูสีกันมาเลยนะคะ แต้มต่อแต้มเลยค่ะ ทำคะแนนไล่ตามกันแบบโอ้โหไม่ห่างเลยนะคะ แล้วก็มีจังหวะหนึ่งด้วยนะคะ ในช่วงเซตที่ห้า ที่อยู่ดีๆกรรมการก็กดสัญญาณแล้วก็บอกว่าให้ jump ball นะคะ ซึ่งจังหวะนั้นนะเป็นจังหวะที่ไทยกำลังจะได้แต้มอยู่แล้วนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับกรรมการนะคะ กรรมการ ให้ jump ball เล่นใหม่ สุดท้ายเราเสียแต้มนั้นไปเลยค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สาวไทยของเรานะคะ รวบรวมกำลังกายกำลังใจกันนะคะ กลับมาพลิกชนะได้นะคะ ในช่วงท้ายเซตเซตที่ห้า และต้องบอกว่าคนที่ทำให้ได้แต้มสำคัญนั่นก็คือเตยหัตถยาบำรุงสุขคนนี้แหละค่ะ ที่เป็นคนบล็อกแต้ม ต้องบอกว่าแต้มนั้นเนี่ยเป็นแต้มที่สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วหัตถยาก็ทำได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ทีมสาวไทยของเราก็เอาชนะทีมชาติโปแลนด์ไปได้ในเซตที่ห้าค่ะ ด้วยสกอร์ สิบห้าต่อสิบสอง นะคะ ต้องบอกว่าโปแลนด์เนี่ยตีเสียเองนะคะ ซึ่งไม่ touch block ทีมชาติไทยนะคะ แต่ณตอนนั้นเนี่ยทางทีมชาติโปแลนด์ก็ต้องขอ challenge ไว้ก่อนละค่ะ เผื่อจะมีปาฏิหาริย์ใช่ไหมคะ แต่พอ challenge ออกมาแล้วก็สรุปว่าไม่ touch block ทีมไทยจริงๆด้วยค่ะ จนทำให้สุดท้ายทีมไทยได้แต้มที่ สิบห้า ไป แล้วก็ชนะโปแลนด์ไป สามต่อสอง เซตอย่างที่เราเห็นเลยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าดูจากสถิติหลังจบเกมแล้วนะคะ ทีมสาวไทยของเราก็มี skill เหนือกว่าในเรื่องของการ attack หรือว่าในเรื่องของการทำแต้มนั่นเองค่ะ เราได้มา หกสิบหก เลยนะคะ จากการ attack หรือว่าการตบนะคะ ส่วนโปแลนด์ได้มาแค่ ห้าสิบเก้า เองค่ะ แต่ถ้าไปดู skill การบล็อกแล้ว แน่นอนค่ะ โปแลนด์เขาบล็อกได้ สิบสาม แต้มนะคะ ในขณะที่เราบล็อกได้แค่ ห้า แต้มค่ะ ส่วนการเสิร์ฟค่ะ โปแลนด์เสิร์ฟดีกว่าเรานะคะ เสิร์ฟ ace ไปถึง หก แต้มนะคะ เราเสิร์ฟ ace ได้แค่ สอง แต้มค่ะ แต่สุดท้ายค่ะ opponent error นะคะ หรือว่าการเสียเอง โปแลนด์ทำเสียเอง ยี่สิบสี่ เราทำเสียเอง ยี่สิบสอง ค่ะ ต้องบอกว่า skill ต่างๆเนี่ยไม่ห่างกันเท่าไหร่นะคะ ยกเว้นในเรื่องของการบล็อกนะคะ ที่โปแลนด์เนี่ยเขาบล็อกดีกว่าเราแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาตัวสูงกว่าเรามากนะคะ ก็ต้องยอมให้เขาไป แต่สุดท้ายเราก็ได้ชัยชนะในแมตช์นี้มาครองค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะมีความคิดเห็นกันว่ายังไงบ้าง หลังจากที่ได้ชมการแข่งขันแมตช์นี้จบแล้วนะคะ รู้สึกอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ต้องคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะคะ ไม่เช่นนั้นจะโดน YouTube บล็อกเอาได้นะ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ